สวัสดีครับ โมดูล DC Detection นะครับ มีหลายท่านถามเข้ามาว่าถ้าจะเอาโมดูลตัวเนี้ย ไปคุมอินเวอร์เตอร์ที่มีวัตต์สูงๆ แอมป์เยอะๆ จะทำยังไงนะครับ เพราะว่ารีเลย์ที่มากับตัวมันเนี่ยรองรับได้แค่ สิบ แอมป์นะครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยเข้ามานะครับ ก็คือ Solid State Relay นะครับ หลายคนเคยเล่นแล้วนะครับ เป็น Solid State Relay ที่เป็นแบบ เอ ซี to เอ ซี นะครับ ก็คือ Input เอ ซี นะครับ range ก็คือนี่ แปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนสวิตช์เป็นเหมือนสะพานไฟครับสำหรับไฟ เอ ซี เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้รองรับกระแสได้ถึง สี่สิบ แอมป์ นะครับ รองรับกระแสสูงๆได้เลยนะครับ การต่อก็ไม่ยากครับ เราจ่ายไฟ Input เข้ามานะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพื่อให้โมดูลตัวนี้ตัดต่อไฟ เอ ซี นะครับ ฝั่ง Output ช่องนี้นะครับ ก็มาต่อเข้ากับ Input ตัวนี้ นะฮะครับ เรามาดูผังวงจรกัน อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้โมดูลนะครับ สมมุติว่าเป็นระบบไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ เราต่อแรงดันอ้างอิงเข้าไปครับ อ้างอิงเข้าโมดูลเข้าไปครับอ่าฮะ มันก็จะอ่านค่าแรงดันนะครับ การต่อไฟ เอ ซี ก็คือ เข้า in นะครับ แล้วขา out เนี่ยก็คือต่อเข้า Solid State Relay นะครับ ตรงจุดนี้ นะครับ แล้วฝั่งที่เป็นสวิตช์เป็นสะพานไฟก็ไปคร่อมกับสาย L นะครับ สาย L สาย line นะครับ ก่อนที่จะเข้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ สาย N ก็มาปกติ นะครับ อือฮึครับ step เนี้ยตัวช่วยมีแค่นี้เองครับ ซึ่งระบบเนี่ยก็จะสามารถรองรับได้ถึง สี่สิบ แอมป์นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตั้งจุด low ไว้ที่ ยี่สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับ พอแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ลดต่ำลง ถึง ยี่สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับ ลดต่ำลง ไอโมดูลตัวนี้ก็จะ on นะครับ ก็จะ on ไฟ เอ ซี ผ่านเข้ามา พอ Solid ได้รับแรงดัน เอ ซี ปุ๊บ เขาก็จะ trig สะพานไฟตัวนี้ให้ผ่านไปได้นะครับ พอผ่านไปได้อินเวอร์เตอร์ก็ทำงาน พออินเวอร์เตอร์ทำงานปุ๊บเขาก็จะชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ไปเรื่อยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ไปเรื่อยปุ๊บ พอถึงแรงดันที่เป็น high นะครับ เราสมมุติเราตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด นะครับปุ๊บ พอถึง ยี่สิบแปด โวลต์นะครับปุ๊บ โมดูลตัวนี้ก็จะ off ไปนะครับ พอ off ไป Solid State Relay ก็ไม่มี input เข้ามา ไอ้ตัวนี้ก็จะตัดออกนะครับ พอตัดออกปุ๊บ อินเวอร์เตอร์ ก็จะไปใช้แรงดันจากแบตเตอรี่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่จุดที่เราโฟกัสก็คือ ชุดรองรับตัวนี้ใช้ Solid State Relay ที่รองรับได้ สี่สิบ แอมป์นะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง ขอบคุณครับ